สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเริ่มทำชิ้นงานนี้กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็อยากให้ดู detail ชิ้นงานก่อนนะคะว่าแพทเทิร์นที่ใช้ถักนะคะสัญลักษณ์ที่ใช้ถักนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นตัว X นะคะมี X ที่ถักลวดลายกับเพื่อให้ขยายเป็นวงกลมก็จะเป็นลักษณะของการเพิ่มห่วงนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะลายเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะลายคล้ายๆ cross stitch นะคะเนี่ยค่ะ ใครเคยเห็นภาพปัก cross stitch ใช่ไหมคะก็ถักลาย X เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะแล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยค่ะมันจะมีช่วงแถวที่มันตรงกันเป็นแบบลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกังหันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือจุดที่เราเพิ่มห่วงนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นถักในส่วนที่เป็น ส่วนหน้าดอกไม้ก่อนนะคะซึ่งเราจะต้องทำให้ได้2ชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานนี้นะคะก็ถักด้วยไหมซัมเมอร์นะคะที่เป็นลักษณะไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบ่งไหมออกมาเพื่อถักให้เป็นเส้นคู่นะคะ แล้วก็ใช้เข็มเบอร์ 1.5 นะคะนี่ค่ะเข็มโครเชต์แบบนี้ น่าราคาจะประมาณ19 บาทเนี่ยค่ะถ้าจำไม่ผิด15 บาท19 บาทโดยประมาณนะคะแล้วมีกรรไกรกิ๊บๆแบบนี้ไว้ตัดไหมนะคะ ดูขั้นแรกนะคะเราจะขึ้นห่วงวงกลมนะคะเราเขียนไว้ว่าแถวที่1นะคะ R1 เนี่ยคือทำถัก ตัว X ไปทั้งหมด7ตัวนะคะ มาดูวิธีการขึ้นห่วงวงกลมนะคะ ดูวิธีการจับไหมนะคะ อันนี้เป็นคนที่ใช้ถนัดขวานะคะนี่ค่ะเราก็ปลายไหมอยู่อย่างนี้นะคะเราก็ดึงขึ้นมาแล้วเราก็เนี่ยค่ะ จับแบบนี้นะคะแล้วก็ม้วนใส่นิ้วชี้แบบนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มขึ้นห่วงวงกลมกันแล้วนะคะนี่ค่ะ นิ้วชี้พันไหมไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้แบบนี้แล้วก็เอาไหมเนี่ยค่ะตรงเส้นสั้นนี่ค่ะเอามาพันไว้นิ้วโป้ง2ครั้งนะคะเพื่อขึ้นห่วงวงกลม จากนั้นนะคะสอดเข็มเข้าตรงห่วงที่เราพันนิ้วโป้งไว้แบบนี้นะคะนี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็จะเริ่มถักนะคะควักไหมขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ควักลอดห่วง ปึ๊บแบบนี้อันนี้ยังไม่นับเป็น x ที่1นะคะเป็นการล็อกห่วงไว้เฉยๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มถักแล้วก็เริ่มนับ x 1กันนะคะวิธีถัก x ก็คือเอา ไหมลงไปในห่วงใหญ่อันนี้นะคะ อันนี้คือการขึ้นห่วงวงกลมควักไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวบ2เส้นปึ๊บ ทีเดียว แล้วมันก็จะเหลือในห่วง1ห่วง เราเริ่มนับ x 1แล้วนะคะ ต่อไป x ตัวที่2ค่ะ ควัก อย่างนี้นะคะ จากข้างบนลงล่างควักขึ้นมา นี่ แล้วก็จะมี2ห่วงรวบผ่านอย่างนี้นะคะ อันนี้กลายเป็น x ที่2ค่ะ ตัว x ตัวที่3ค่ะ เข็มลงห่วงใหญ่นะคะ ควักขึ้นมา นี่ค่ะ มี2ห่วง แล้วก็รวบ ทำให้ได้อย่างนี้7ห่วงนะคะ ที่3แล้วนะคะ ต่อไป4 5 6 7เราได้7ห่วงแล้วนะคะ พอครบ7ห่วงแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ รูดไหมนะคะ ให้มันชิดกันนะคะ ให้มันเป็นวงกลมชิดกันนะคะ ดึง วิธีดึงนะคะ ก็มันจะมีตรงโลโก้นี้นะคะ ดึง มันจะทุกคน นี่ หลังจากที่ครบ7ห่วงนะคะ ทุกคนสังเกตตรงห่วงแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้ามันดูหลวมเกินไปนะคะ ก็ขยับกลับมา ถักใหม่ ไม่ได้ถักใหม่ทั้งหมดนะคะ ถักใหม่เฉพาะอันที่แบบว่ามันหลวม อันนี้ก็คือว่าเป็นห่วงที่7ของเราแล้วนะคะ อันนี้เป็นห่วงที่7ต่อไป เราจะขึ้นแถวที่2นะคะ จะเริ่มเพิ่มห่วงนะคะ ก็คือในแต่ละห่วงเนี่ยเราจะถัก x เข้าไปซ้ำกัน2ครั้งนะคะ นี่ค่ะ นี่ทุกคนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เมื่อเราครบแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อเราครบ7ห่วงในรอบแรกแบบนี้มันชิดกันเป็นวงกลมแล้ว แถวถัดไปที่เรามองเห็นโซ่แรกอะค่ะ ที่เรามองเห็นโซ่แรก อันนี้ก็นับเป็น ห่วงที่1นะคะ ปึ๊บ จิ้มลงไปแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็ถัก x เลยค่ะทุกคน ถัก x 2 อัน ในรูเดียวกันนะคะ เนี่ยในช่องเดียวกันอันนี้ ปึ๊บ อันนี้เราได้1แล้วนะคะ เป็นการเพิ่มห่วงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นการเพิ่มห่วงช่องที่2นะคะ ก็ถัก x 2 อัน ใน1ห่วงแบบนี้นะคะ ปึ๊บ จิ้มลงไปอีกค่ะ อันนี้ห่วงที่3แล้วนะคะทุกคน ปึ๊บ นี่ค่ะ ห่วงที่3นี่ ต่อไปห่วงที่4ค่ะ ใน1รูตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก x 2 อัน มีทั้งแถวแรกมี7แถว ดังนั้นแถวที่2ก็จะมี14นะคะ วิธีสังเกตทุกคนจิ้มมาเนี่ยค่ะ จิ้มลงไปเนี่ยค่ะ คล้องเอาที่มันเป็นห่วงโซ่ ห่วงเปียๆเนี่ยค่ะ ให้ได้มา2เส้นนะคะ นี่ ปึ๊บ นี่ นับถ้า1 2 3 4 5เราเพิ่มห่วงมา5ช่องแล้วนะคะ ช่องที่6ค่ะ 1 2 นี่ค่ะ เพิ่ม1ห่วงในรูเดียวกันต่อไป7นะคะ ช่องที่7ปึ๊บ ครบ7แล้วค่ะ ดังนั้นแถวที่2นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด14ห่วงนะคะ เช็คถูกต้องก่อนเช็คถูกต้อง1 2 นี่นะคะ เราครบ2แถวแล้วนะคะทุกคน นี่ พอแถวที่3นะคะ แถวที่3ทุกคน นี่ ก็คือให้ถัก x 1ตัวแล้วค่อยเพิ่มห่วงนะคะ นี่ค่ะ ถัก x ก็คือจิ้ม ควักไหมขึ้นมา 2ห่วง รวบใส่กันแบบนี้ จากนั้นก็เป็นการเพิ่มห่วง ทำ x 2ครั้งในรูเดียวกัน 1 2 1 2ก็ต้องเพิ่มห่วงนะคะ นับถึง2หมายถึงการเพิ่มห่วง ปึ๊บ นี่นะคะ ในแพทเทิร์นแถวที่3ก็คือถัก x 1 แล้วก็เพิ่มห่วง1นะคะ ซึ่ง1เซตจะรวมได้ทั้งหมด3ห่วงนะคะ ถัก x 1ทุกคนทันไหมคะ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ จิ้มลงไปค่ะ จิ้มลงไปให้ละ นี่นะคะ ให้คล้องไหมขึ้นมาได้ นี่ค่ะ ไหมได้ผ่านได้2เส้นแบบนี้ ควักไหมขึ้นมา ปึ๊บ x 1 ปึ๊บ x 2 ค่ะ 1 นี่นะคะ เราใกล้จะครบรอบที่3แล้วนะคะ วิธีการสังเกตนะคะว่า เผื่อนับไปแล้วงงนะคะว่าตัวเองเนี่ยทำครบไปกี่ตัวแล้วนะคะ ก็สังเกตนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ เราถักแบบเนี้ย เราจะเห็นลักษณะเหมือนมันเป็นช่อสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หมายถึงว่าคือตรงเนี้ยคือจุดที่เราผ่านการเพิ่มห่วงนะคะ ถัก x 1แล้วก็ถักเพิ่มห่วง1ช่องในรูเดียวกัน ถัก x 1ช่องในรูเดียวกัน นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็ครบแถวที่2แถวที่3แล้วนะคะ ต่อไปเราทำติ๊กก็ถือไว้ก่อน แถวที่3ครบแล้ว ต่อไปแถวที่4นะคะ ก็ถัก x ไป2ห่วง จากนั้นเพิ่มห่วงอีก1ครั้งนะคะ รวมทั้งหมดในแถวนี้ก็จะได้28ห่วงนะคะ ก็จะขึ้นแถวที่4นี่ค่ะ1 2ถัก x ไป2จากนั้นเพิ่มห่วงทุกคนดูจุดที่เราจะต้องเพิ่มห่วง ซึ่งมันจะต้องตรงกันนะคะ สังเกตนะคะว่าจุดที่เราถัก x เฉยๆ มันก็จะเป็นแบบหน้าตา แบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดๆแบบนี้ เม็ดเล็กๆ จุดที่เพิ่มห่วงเราจะเห็นลักษณะเหมือนมันจะเป็นช่อสามเหลี่ยม นี่ค่ะ มันจะดูใหญ่ใหญ่กว่า ซึ่งจุดที่เราเพิ่มห่วงนะคะ มันจะต้องตรงกันนะคะ เราถัก x ไป2แล้วนะคะ แล้วก็จากนั้นเพิ่มห่วง 1 2 นี่ค่ะ ถัก x ไป2 1 2 จากนั้นเพิ่มห่วงค่ะ นี่สังเกตนะคะ ซึ่งใคร ไม่ มั่นใจว่า จะต้องดูสังเกตยังไงนะคะ เราสามารถใช้ ที่เป็น สีเมจิกนะคะทุกคนนี่ค่ะลักษณะที่พวกสีเมจิกนะคะเราเอามาแต้มไว้ได้นะคะสีเมจิกเนี่ยเอามาแต้มไว้ได้ว่าเอ้ยจุดเพิ่มห่วงเราอยู่ตรงนี้นะเนี่ยค่ะเราก็จะเพิ่มห่วงตรงจุดนี้กันเลยนะคะมันซักออกนะคะ เนี่ยมันซักออกก็แต้มไว้ได้เลยนะคะ ก็ อย่างนี้นะคะ ทุกคนก็เข้าใจขั้นตอนการถักตัว X แล้วก็เพิ่มห่วงแล้วนะคะสามารถ แคปหน้าจอตรงนี้ไปได้เลยนะ นะคะซูมนี่ ก็คือ หลังจากที่เราเพิ่มห่วงตามขั้นตอนนี้นะคะแถวที่4 28ที่5 3 5 4 2 4 9 5 6แล้วก็ แถวถึงแถวที่9เนี่ยก็จะมี63แถวที่10ก็คือถัก X เฉยๆโดยไม่ต้องมีการเพิ่มห่วงนะคะเป็นการปิดชิ้นงานให้มีความเรียบเนียนนะคะ จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะอันนี้แถวสุดท้าย อันนี้ค่ะจบแล้วก็คือที่เราถัก X เฉยๆที่เป็นแถวสุดท้ายก็คือถักตัว X รอบวงนะคะเพราะว่าหลังจากที่เรา ถักมุมที่ถัก การเพิ่มห่วงนะคะเราจะเห็นชิ้นงานว่ามันเหมือนจะเป็นช่วงเหลี่ยมๆนะคะพอเราถัก X รอบเนี่ยมันก็ความเหลี่ยมมันก็จะลดน้อยลงนะคะมันทำให้หน้าตาของ ดอกไม้เรามีความละมุนน่ารักมากขึ้นนะคะทุกคนนี่ เร็วไปยังไงบอกได้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำอีกชิ้นหนึ่งให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ประกอบทำกลีบดอกนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกลีบดอกกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแบบประกบ นี่อันนี้ได้มา2แผ่นใช่ไหมคะก็เอาหลังประกบกัน นี่ ก็ให้ส่วนที่มันเป็นไอ้ตรงปลายไหมนี้ให้ตรงกันนะคะนี่ ให้ตรงกันปึ๊บ เราก็จะช่วยน้องให้ติดกันหน่อยหนึ่งก่อนนะคะโดยไอ้ปลายไหมเศษปลายไหมที่เหลือเรานี้นะคะก็ แบบอย่างนี้เลย เนี่ยค่ะคือเอาตรงกลับมาอีกด้านเนี่ยค่ะให้ สองอันนี้นะคะ ดึงไหมผ่านเฉยๆค่ะแล้วก็กลับมาอีกด้านก็สองห่วงเนี่ยค่ะสองอย่างนี้ปึ๊บควักไหมผ่านตรงนี้มา ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะทำเหมือนกันค่ะอย่างนี้อย่างนี้ ปึ๊บนี่แล้วก็ ดึงแบบนี้ ปึ๊บ โอเค ก็ช่วยให้น้องเขาติดกันใน ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการถักกลีบดอกแล้วนะคะ นี่คือแพทเทิร์นในการทำกลีบดอกนะคะ ก็คือว่าชิ้นงานของเราเนี่ย1วง ทั้งวงกลมเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 63 ห่วงใช่ไหมคะ เราจะแบ่งกลีบดอกไม้นะคะ ออกเป็น 8 กลีบ นี่ที่ให้น้องได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็น 1 กลีบแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 8 ห่วงค่ะ นี่ ใช้ทั้งหมด 8 ห่วง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ เราก็เอา วงกลมมาประกบกันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มถักค่ะทุกคน ดูขั้นตอนการถักกลีบนะคะ เราก็ใช้ไหมซัมเมอร์ ใช้2เส้นแบบนี้นะคะ ดูวิธีการ จับไหมนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทุกชิ้นงานเราก็จะเริ่มต้นเหมือนกันเนี่ยอย่างนี้ค่ะ จับไหมแล้วก็พันใส่นิ้วชี้ค่ะ ปึ๊บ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  แล้วก็จับไหมลักษณะอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มถักกลีบดอกนะคะ 1 กลีบจะใช้ทั้งหมด 8 ดอกค่ะ เราทำอย่างนี้ค่ะ จิ้มลงไปแผ่นที่1 แผ่นที่2 ให้มันทะลุกันเลยนะคะ นี่ แล้วก็ควักไหมขึ้นมาค่ะ ควักไหมขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดผ่าน ปึ๊บ อันนี้เป็นการ เชื่อมให้มันติดกันนะคะ อันนี้นับเป็นสัญลักษณ์ x1 เลยนะคะ ตรงห่วงที่1 ต่อไปห่วงที่2 เห็นไหมคะ มันจะทำ2ถัก2ครั้งในห่วงเดียวกัน ก็ถักเป็นสัญลักษณ์ตัว T ค่ะ ก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง จิ้มลงห่วงที่2 ให้มันทะลุไปนะคะ เพื่อที่จะได้เย็บชิ้นงานให้ติดกัน นี่ ตอนที่ถักนะคะ ตรงปลายไหมที่เหลือนะ ให้เราวางไว้ ปลายไหมที่เหลืออันนี้นะคะ ให้วางไว้บนเข็มนะคะ มันจะทำให้แบบว่าเราเก็บปลายไหมไปในระหว่างที่เราถักไปเลยนะคะ มันจะเก็บอยู่ด้านในนะคะ นี่ ปึ๊บ ควักขึ้นมา อันนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ นี่ เราก็รวบ มันจะมีอยู่3ห่วงนะคะ แล้วก็รวบผ่านทีเดียวเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ ต่อไป นี่ค่ะ สัญลักษณ์ตัว F มันมี1ขีด หมายถึงว่าให้เราพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ 1ครั้ง แล้วเราก็ จิ้ม ลงไปในห่วงที่2 จากนั้นก็ให้เรารวบ ให้เรา รวบทีละ2ห่วง2ครั้งค่ะ1ครั้ง2ครั้งทันไหมคะ ต่อไปห่วงที่3ค่ะ มี2ขีดนะคะให้เราพันหัวเข็ม2ครั้ง1 2จิ้มลงไปห่วงที่3พันหัวเข็ม2ครั้ง วิธีพันหัวเข็ม1 2จิ้มลงไปห่วงที่3ให้ทะลุนะคะให้ทะลุทั้ง2แผ่นนะ ควักขึ้นมาปึ๊บ แล้วเราก็ รวบทีละ2ห่วงนะคะ1ห่วง2ห่วง3รวบทีละ2ห่วง3ครั้งนะคะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ห่วงที่3แล้วนะคะต่อไปคือห่วงที่4ค่ะพันหัวเข็มค่ะ1 2ห่วงที่4พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะนี่นะคะตามสัญลักษณ์ มี2ขีดพันหัวเข็ม2ครั้ง1 2จิ้มลงไปห่วงที่4ปึ๊บ ควักขึ้นมาปึ๊บ รวบทีละ2ห่วงไป3ครั้งค่ะ1 2ห่วงนะคะ2 3ค่ะ แล้วจากนั้นก็ เพิ่มห่วงอีกค่ะ1 2แล้วก็จิ้มลงไปห่วงที่4ที่เดิมนะคะ ควักขึ้นมา รวบ2ห่วง1นะคะ2 3ต่อไปที่5นะคะมี3ขีดค่ะ1 2 3ก็ให้เราพันหัวเข็ม3ครั้ง1 2 3ค่ะจิ้มลงไปห่วงที่5ให้มันทะลุกันนะคะอย่าลืมนะคะสำคัญมาก ปึ๊บ ควักขึ้นมา รวบ2ห่วง1ครั้ง2ห่วง ครั้งที่2รวบ2ห่วงปึ๊บ ครั้งที่3 2ห่วงปึ๊บ ครั้งที่4ตอนนี้จบห่วงที่5แล้วนะคะต่อไปห่วงที่6ตัวสัญลักษณ์ค่ะมี2ขีดให้พันหัว2ครั้ง1 2จิ้มลงไปค่ะให้ทะลุ2ฝั่งนะคะเก็บไหมสีขาวเราด้วยนะคะ ปึ๊บ เอาลืมไม่ทะลุ2ฝั่ง เอาใหม่ เอาดีๆดีๆอย่าลืม ให้มันทะลุ2ฝั่ง ปึ๊บ2ฝั่ง ควัก ขึ้นมา 1 2ทะลุ2ฝั่งปึ๊บ ควักขึ้นมา รวบทีละ2ห่วง 1 2 3 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในรูเดียวกันนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง 1 2 จิ้มลงไปห่วงเดิม ทะลุ2ฝั่ง ปึ๊บ ควักรวบทีละ2ห่วง 1 2 3 โอเค ต่อไปห่วงที่7นะคะ ก็พันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ จิ้มลงไปห่วงที่7ค่ะ ก็คือรวบ1ครั้งนะคะ 1 2 นี่ ต่อไปห่วงที่8ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ทะลุ2นะคะ แล้วก็รวบไปครั้งเดียวทั้ง3ห่วงเลย ปึ๊บ นี่เราได้1กลีบแล้วนะคะทุกคน นี่1กลีบออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปกลีบที่2ก็แพทเทิร์นเดียวกันค่ะ อันนี้จะจบท้ายด้วยตัว T นะคะ มันก็จะขึ้นกลีบที่2ด้วยตัว X ค่ะทุกคน ก็คือว่าให้เราจิ้มไปห่วงที่8นะคะ ปึ๊บ ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงให้มันลอดเลยนะคะ นี่เพื่อที่แบบว่า นี่ค่ะ ดึงให้มันรอดแบบว่าให้ล็อกอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ทำสัญลักษณ์ตัว T ค่ะ พันหัวเข็ม1นะคะ อันนี้คือห่วงที่2แล้วนะคะ พันหัวเข็ม1 จิ้มลงไปห่วงที่2 ปึ๊บ ควักขึ้นมา มี3ห่วง ลอดผ่านทีเดียว ต่อไปพันหัวเข็ม1ครั้งค่ะ 1 จิ้มลงไปห่วงที่2เหมือนเดิม ควักขึ้นมา มีอยู่3ห่วง รวบทีละ2ห่วง2ครั้งนะคะ 1 2 ห่วงที่3ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง 1 2 จิ้มลงไปห่วงที่3ให้ทะลุ2ฝั่งนะคะ ปึ๊บ ควักขึ้นมา แล้วก็รวบทีละ2ห่วง2ครั้ง 1 2 3 นี่ อันนี้เราอยู่ห่วงที่3นะคะ ต่อไปห่วงที่4 พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ 1 2 จิ้มลงไปห่วงที่4ทั้ง2ชั้นนะคะ ปึ๊บ รวบทีละ2ห่วงนะคะ 1 2 3 เป็น 3 ครั้งยังเป็นห่วงที่ 4 อยู่นะคะทำอีกครั้งหนึ่ง พันหัวเข็ม 2 ครั้ง 1 2 ปึ๊บรวบทีละ 2 ห่วงทั้งหมด 3 ครั้ง 1 2 3 ต่อไปห่วงที่ 5 พันหัวเข็ม 3 ครั้ง 1 2 3 1 2 3 จิ้มลงไปห่วงที่ 5 ให้ทะลุกันทั้ง 2 ด้านนะคะ ควักขึ้นมา รวบทีละ 2 ห่วงนะคะ 1 2 3 4ต่อไปห่วงที่ 6 เพิ่มห่วงนะคะมี 2 ขีดพันหัวเข็ม 2 ครั้งค่ะ 1 2 จิ้มลงไปห่วงที่ 6 เชื่อม 2 กันทั้ง 2 แผ่นปึ๊บ1 2 3 ห่วงที่ 6 เป็นการเพิ่มห่วงนะคะทำอีกค่ะอีกครั้งหนึ่งพันหัวเข็ม 2 ครั้งจิ้มลงไปห่วงที่ 6 ควักขึ้นมา 1 2 3 แล้วก็ต่อไปห่วงที่ 7 นะคะพันหัวเข็ม 1 ครั้งจิ้มลงไปห่วงที่ 7 ให้ทะลุ 2 ฝั่ง มันจะแน่นๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรา เอาปลายไหมมา เย็บกันไว้อะค่ะ รวบทีละ 2 ห่วง 2 ครั้ง 1 2ต่อไปที่ 8 แล้วนะคะห่วงที่ 8 ถักตัวที พันหัวเข็ม 1 ครั้งจิ้มลงไปทะลุ 2 ฝั่ง ควักขึ้นมามี 3 ห่วง แล้วก็รวบทีเดียวเลยปึ๊บ นี่ ได้กลีบดอก ที่ 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนกลีบสุดท้ายกลีบที่ 8 นะคะ สวยไหมคะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหม ทุกคนเข้าใจและทำตามได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามาถึงกลีบที่ 5 แล้วนะคะก็ให้เรานะคะถักเฉพาะ 1 ด้านนะคะอีกฝั่งก็ปล่อยไว้เลยนะคะเพื่อให้มันเป็นปากกระเป๋าค่ะเนี่ยค่ะก็ คือเหลือตรงนี้ 3 กลีบนะคะเหลือตรงนี้ 3 กลีบเราก็ถักตามแพทเทิร์นแบบนี้ได้เลยนะคะ มาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็จะมาดูวิธีจบชิ้นงานกันนะคะ อันนี้ก็คือตามแพทเทิร์นได้เลยค่ะถัก X นี่ค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ที่เป็นห่วงแรก ต่อไปห่วงที่2พันหัวเข็ม จิ้ม ควักลอด ทำไมคะ พันหัวเข็ม จิ้ม อันนี้มันเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นนะคะ กับเมื่อกี้ มันจะต้องทะลุสองฝั่งนะคะ ควักควักควัก ขึ้นมา แล้วก็ รอดเลย ปึ๊บ ทำไมไหมแตก ให้มันเชื่อมกันนะคะ จิ้มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ลอดผ่านปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ควักปึ๊บ ดึงขึ้นมา เหลือปลายไหมสัก 3-4 นิ้ว แล้วก็ตัดค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็เก็บปลายไหมกันนะคะ เราก็จะเก็บปลายไหมด้วยเข็มเย็บไหมพรมนะคะ นี่ได้ชิ้นงาน นี่นะคะ ได้ดอกไม้แล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่เราเว้นไว้ตอนมาถึงกลีบที่ 5 ก็เป็นปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการเก็บไหมนะคะ ขั้นตอนการเก็บไหม แล้วก็การแต่งหน้านะคะ แทดา เอ้ย น่ารักจัง